เพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์คะวันนี้นะคะความรู้สึกของคุณ คุณเป็นคนที่โอบอ้อมอารีคอยช่วยเหลือคนอื่นนึกถึงจิตใจของคนอื่นอยู่เสมอนะคะแต่วันนี้อาจจะมีอุปสรรคอะไรเช่นมีคนเข้ามา เดินทางมาหาคุณแล้วก็โวยวายโวยวายใส่คุณมีปัญหาขึ้นมาเลยนะคะต้องบอกว่าความที่โอบอ้อมอารีของคุณมันจะช่วยเหลือคุณได้นะคะขอให้คุณอยู่นิ่งๆสยบความเคลื่อนไหวนะคะรับรองว่าสิ่งที่คุณคิดไว้นะอยู่นิ่งๆไม่โต้แย้งไม่ขัดแย้งอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันผ่านเหตุการณ์นั้นไปเนี่ยคุณก็จะ เหมือนกับว่าคุณรู้ว่าคุณยอมเพื่ออะไรนะคะไปสู่เป้าหมายนั้นได้แน่นอนนะยอมเพื่อชนะอะไรแบบนี้นะคะ